สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อวานเป็นการวิ่งอัลตร้า ห้าสิบ โลของผม ครั้งที่ หก แล้วครับ ในรอบเดือนกว่านิดๆครับผม ขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่ติดตามนะครับ ลองไปดูกันครับ
ออกมาวิ่งแล้วครับ ฉลอง รองเท้าแตะ <laughs> ยังมีเส้นทางอีกยาวไกลรออยู่ครับ ไปไหนยังไม่อยากบอก เพราะว่ามันชอบผิดแผน
ผมก็เริ่มจากหัวหมากเหมือนทุกทีแหละครับ
ลงคลองลงคลอง
อันนี้มาหาคลองลงตรงซอยหมู่บ้านธารารมเองครับ
คราวก่อนวิ่ง ฝั่งนู้นนี่ แล้วมองมาฝั่งนี้เนี่ยเห็น สะพานนี่นะ อยากข้ามมากเลยนี่ วันนี้เลยมาวิ่ง ฝั่งนี้ครับ เพื่อจะได้ ลองข้ามสะพานดู <laughs> ตื่นเต้น <laughs> เหมือนเจอสวนสนุก โอ้ โอ้โห นี่ ได้เกณฑ์ได้เกณฑ์นี่ โอ้ชันใช้ได้ ปึ๊บมา โอ้เจ๋งนะ โอ้ โอ้โชโชโช ว้าว มีเพื่อนหลายคนวิ่งลงคลองนะครับ <laughs> วิ่งลงคลอง มีมีครับ แล้วก็ชวนชวนผมอยู่ครับ ผมไม่ค่อย ได้วิ่งกับใครเท่าไหร่ ว้าว นี่ single track คนไปทำงานครับ แน่นเรือด่วนเลยครับ <laughs> แน่นเอียดเลย single track ของผม ว้าว yes จบแล้ว ไว้มาอีก
ตรงนี้ก็มัสยิดบ้านดอนเป็นบ้านเพื่อนท่านหนึ่งครับผม ผมโผล่จากคลองขึ้นมาตรงเพชรบุรีช่วงพร้อมพงษ์นะครับ
เก้าโลครึ่ง หิว ไม่ได้กินอะไรอีกแล้ว อืม กินแล้วก็ต้องขี้อืม แต่ก็ต้องกิน
แล้วผมก็วิ่งเส้นเพชรบุรีตัดใหม่ไปเรื่อยๆครับ มุ่งปิ่นเกล้าไปก่อน นี่ก็ประตูน้ำมาถึงน้ำหลวงแล้วครับ กำลังจะหาทางข้ามสะพานพระปิ่นเกล้า แต่จริงๆสะพานพระปิ่นนี่เป็นสะพานที่ผมวิ่งข้ามบ่อยที่สุดเลยนะครับ ทั้งข้ามไปทั้งข้ามมา ก็ยังหาทางข้ามเจอบ้างไม่เจอบ้างอยู่ดีครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นครับ วิ่งไปวิ่งมาทางหมดซะงั้น ต้องมาปีนรั้วเอา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ อันตรายหรือยากอะไรมากครับผม
เอา สะพานพระปิ่นเกล้ามาฝากครับ โน่น สะพานพระรามแปด คราวก่อนวิ่งสังฮีนะ ชี้ไปทางซ้ายถึงเป็นพระรามแปด วันนี้วิ่งพระปิ่น ชี้ไปทางขวาคือพระรามแปดอ่ะ นี่ นั่นคือ โรงพยาบาลศิริราชครับ เออ ยังไม่ฮาร์ปเลย สิบเจ็ดโหล เอง โอ
แต่ก่อนผมชอบวิ่งมาศิริราชครับ
้
ก็ มันรู้สึกไกลนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไกลแล้วครับ <laughs> สิบเจ็ดโลเองครับเนี่ย ยังไม่ฮาฟเลยครับ ถึงศิริราชก็ฮาฟพอดี ถือว่ายังน้อยมากๆครับ กับ อืม ระยะทางหรือจุดหมายที่เราตั้งใจจะเก็บนะครับ ถึงแยกปิ่นเกล้านี่ก็ตัดสินใจอีกแล้วครับว่าจะไปศิริราชหรือว่าจะตรงออกพุทธมณฑลดีนะครับ สุดท้ายก็ เลี้ยวมาศิริราชแหละ พุทธมณฑลเพิ่งไปแล้วครับ อันนี้ใต้สะพานรุณอมรินทร์ครับ มีเรือรบเรืออะไรจอดอยู่ด้วยครับ ก็พักชิลๆไป
ศิริราช โกโบริโกโบริ สถานีรถไฟชลบุรี
เนี่ยถึงศิริราชแล้วผมยังตอนแรกตั้งใจจะไปสาทรวนไปสวนลุมกับหัวหมากอยู่เลยครับ แต่ดูแล้วไม่น่าถึงฟูแน่นอนครับ เลย เดี๋ยวน่าจะต้องเปลี่ยนใจครับ
ทางสกายวอล์กสกายวอล์กศิริราช โอ้วิ่งได้ไกลเหมือนกันนะ เริ่มจาก หน้าโรงพยาบาล โอ้ไกลอยู่ไกลอยู่ โอ้ นี่หน้าโรงพยาบาล มีพันนก นี่ ไปทาง โรงเรียนเก่า <laughs> วิทาพิเศษ ลองวิ่งดู โอ้ ดีอยู่นะ <laughs> น่าจะได้สักสองร้อยเมตร
นี่ก็พันนกครับ อยากดูท่าวิ่งตัวเองตอนใส่แตะ ไม่มีอะไร เลยถ่ายเก็บไว้ ผมค่อนข้างลงเต็มเท้าครับ นั่งลงเต็มเท้าเลย นี่ก็เพิ่งโลยี่สิบกว่าเองครับ ยังเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มาถึงสามแยกไฟฉายแล้วครับ ตัดใหม่ แต่ก่อนผมเรียนแถวนี้ครับ แล้วก็จากสามแยกไฟฉายตัดใหม่นะครับ ตรงไปเลยครับ ผมเคยขับรถผ่านครับผม แต่จำไม่ได้ว่ามันไปออกไหน มันมั่วๆแถวนี้ผมไม่ค่อยคุ้นทาง แต่ก็เอาว่าวิ่งดีกว่าครับ รู้ว่ามันยาวแน่ รับรองได้ระยะแน่นอนครับ ก็มีในใจนะครับ มีว่าโผล่พระบรมชนนีกับเพชร เพชรเกษม เอาว่าเดี๋ยวมันต้องเจอแหละครับ เส้นนี้ก็คือของจริงแหละครับ โลสามสิบอัพขึ้นไปเนี่ยครับ ก็แรงเริ่มร่อยหรอแล้วอะไรแล้ว กับหลงครับ หลงทางครับ แต่หลงทางก็ดีครับ ได้ระยะ อันนี้ผมเข้าเส้นทางนะครับ มันชื่อถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าจะไปโผล่ไหนก็ชิลได้อะไรได้ครับ ราดน้ำเย็นด้วยตีนนี่โคตรดีเลยครับ <laughs> สดชื่นกว่าราดหัวอีกครับ ชอบมาก ประโยชน์ของการใส่แตะที่มันดีตรงนี้นี่เองครับผม แล้วผมก็มาโผล่เพชรเกษมจริงๆครับ นี่แวะมาหาเพื่อน เพื่อนเคยขายกาแฟอยู่ตรงนี้ ก็ไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับ ก็เนี่ยครับราดตีนอีก โอ้ดีมากเลย ตรงนี้โลสามสิบกว่าแล้วครับ สามห้าอะไรอย่างงี้มั้งครับ บาง บางว่า บางแวกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็มาจบฟูลจนได้ครับ บนสะพานนวจำเนียรครับ <laughs> แถวเกือบวงเวียนใหญ่ แล้วก็ผมก็วงเวียนใหญ่ ศึกษานารี ฝนตกครับ ตกแรงใช้ได้ มุ่งสะพานพุทธ
ระวังครับ
มันผมจบฟูลไปแล้ว เดี๋ยวอีกนิดเดียวก็ ก็จะห้าสิบแล้วครับ ก็เก็บอีกแปดโล ไม่ได้อะไรมาก
มันโลสี่สี่ แหมมันน่าจะจบห้าสิบบนนี้นะ จะได้ฟิน แต่ว่า เดี๋ยวลงสะพานพุทธแล้ว ออม กว่าจะไป หารถไฟฟ้าสามยอดนะ น่าจะถึงนะห้าสิบนะ อืมไม่ถึงก็วนๆได้รอบๆนิดหน่อย โอ้โหพันพุทธมาฝากครับ พันพุทธสะพานพุทธ
ครับ และผมก็วนอยู่รอบๆนั่นนะครับ สวนกุหลาบปากคลองดิโอลด์สยามจนครบแล้วครับ
ชีวิต เหมือนเดิม จบห้าสิบแล้วต้องมาต่ออีกหกโล รถไฟฟ้ามันไม่ถึง จริงเดินเอาก็ได้นะ วิ่งจ๊อกๆเอาแล้วกัน แรงเหลือ ไม่ได้เหลืออะไรมากมาย กระย่องกระแย่งไปเนี่ยแหละครับ โผล่ใต้ดินมาตึกจี อ่อมพระรามเก้า วิ่งกลับไปหัวหมากเนี่ยแหละหกโลเองครับ เจอกันเจอกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้ครับ บ๊ายบาย